สวัสดีค่ะ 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 วันนี้ เอาใหม่ ลืม หลายๆคนกำลังมองหาของอร่อยๆทานกันอยู่ใช่ไหม วันนี้แป้งมีเมนูมานำเสนอให้กับคนที่กำลังเบื่อเบื่อเซ็งๆในช่วงเวลาที่กำลังกักตัวอยู่ อีกแล้ว อีกแล้ว วันนี้อีกแล้ว วันนี้แป้งจะมาทำเมนูอะไร เราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะทำกันในวันนี้ค่ะ เรามาดูกันสิคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ วัตถุดิบอันแรก ปีกไก่ของเรานั่นเองนะคะ เกลือ พริกไทย น้ำส้มสายชู น้ำปลานะคะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลเพราะเราเป็นสายรักสุขภาพค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งแทนความหวานของน้ำตาลนั่นเอง มีกระเทียม มีต้นหอมนะคะ และก็มี นะคะ แป้ง แป้งทอดกรอบนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะมาซอสหม่าล่านั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะใส่ เราจะหมักไก่ด้วยพริกไทยกับเกลือนะ เราก็ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไทย แล้วก็นี่เลยค่ะ ใช้ห้ามือของเรานะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขยำขยำไปค่ะ เดี๋ยวมันก็จะอร่อยเอง ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะเอาแป้ง แป้งทอดกรอบของเรานะคะ ใส่ลงไป ชุบ พอละ อย่าเยอะค่ะ หนีบไว้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ ไปคลุกกับแป้ง ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เราอยากได้ความกรอบเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ได้ต้องการกรอบขนาดนั้นนะคะ แต่ก็คือกรอบแหละนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกคลุกคลุก คลุกให้มันทั่วๆ ให้แป้งมันทั่วถึงนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ที่เราหมักไว้แล้ว เราจะมาทอดในน้ำมันนะคะ ขอน้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำซอสหม่าล่ากันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่น้ำมันไป แต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เราใส่เป็นเล็กน้อย แค่นี้พอ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมค่ะ ผัดเขาไม่ต้องให้มันไหม้นะคะ ให้มันแค่เหลืองๆพอ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ สองช้อน ใส่สักสองช้อน ก็ผัดค่ะ ว้าว กระเด็น ลืม เบา โอ้ my god เบาดีกว่า ลืมว่ามันต้องใช้ไฟอ่อนๆพอ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสหม่าล่านะคะ ที่เราซื้อไว้แล้วเราได้ใช้ไปแล้ว ใส่ไปสองช้อนเหมือนกัน ถ้าใครอยากได้เผ็ดๆก็ใส่มากกว่าสองช้อนก็ได้นะคะ แต่แป้งไม่เอา แค่นี้ก็พอแล้วนะ แล้วเราก็ผัดใส่โอ้ my god น้ำผึ้งนะ อุ้ยแทนความหวาน ใส่ไปสองช้อนนะคะ เราเป็นคนหวานหวานเราก็ใส่ไปสองช้อน นี่เลยค่ะ น้ำส้มสายชูเพื่อที่จะให้มันมีรสชาติ เปรี้ยวเปรี้ยว โอ้โห นี่ พอ พอกลิ่น เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไก่ใส่ลงไป แล้วก็คลุกโอ้น่ากินอ่ะ แกะกินแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมไก่ทอดบอนชอนซอสหม่าล่ากันดีกว่านะคะ ว่ารสชาติในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ชิมเลยนะ ร้อนอ่ะ
Y'all gon' make me lose my mind. Up in
อร่อยอ่ะ มีความหวาน เปรี้ยวหน่อยๆ เผ็ดนิดๆ อร่อย เยี่ยม เป็นยังไงกันบ้างคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองเอาไปทำกันดู แป้งเชื่อว่าคุณก็ทำได้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็แชร์ให้แป้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้แป้งไปกินต่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
แกร้องล้วน อืมกินต่ออย่างนั้นอ่ะ
อืม กินต่อมันอร่อย
ให้ตาย